ครับ เจอที่ร้านกาแฟเลยนะครับ ครับสิบนาทีถึงครับ
คุณ จะไปทำงานแล้วเหรอ
ใช่
ฉันขอตังค์เพิ่มสักห้าร้อยได้ไหม เดือนที่แล้วที่คุณให้ห้าร้อยอ่ะ มันใช้จ่ายไม่พอจริงๆนะคุณ
นี่คุณอยู่บ้านเฉยๆยังต้องใช้เงินอีกเหรอ ผมออกไปทำงานทุกวันเหนื่อยแทบตายคุณไม่ต้องเหนื่อยอะไรเลยแถมมันขอเงินอีก
คุณ ฉันก็อยากไปหาเงินเองไหม แต่คุณไม่ให้ฉันไปอ่ะ ฉันขอให้พี่เลี้ยงมาเลี้ยงลูก คุณก็ไม่จ้างให้ฉัน
ลูกเราเราจ้างพี่เลี้ยงมาเลี้ยงทำไม คุณก็เลี้ยงไปเถอะ ส่วนเรื่องเงินน่ะ ผมยังไม่อนุมัตินะ คุณไม่เห็นเหนื่อยอะไรเลย น่ารำคาญ
สามีของฉันพูดอยู่เสมอว่าการอยู่บ้านเลี้ยงลูกเป็นงานที่ไม่เหนื่อยและไม่ต้องทำอะไรเลย เขาจะรู้ไหมว่าจริงๆแล้วฉันเองก็เหนื่อยไม่แพ้เขาเหมือนกัน ฉันทำงานตลอดเวลา ทำงานทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการดูแลลูกของเรา แถมยังต้องทำงานบ้าน จัดบ้าน ดูแลความระเบียบเรียบร้อยของบ้านอีก ทำไมเขาไม่เข้าใจฉันเลย ถ้าแน่จริงอ่ะเขาก็มาทำงานบ้านเองสิ เขาจะได้รู้ว่างานที่ฉันทำก็เหนื่อยไม่แพ้เขาเหมือนกัน ฉันเบื่อเต็มทีที่จะต้องแบมือขอเงินเขาให้เขาดูถูกเหยียดหยามฉัน ถ้าเลือกได้ฉันก็อยากออกไปทำงานนอกบ้านเหมือนกัน เพราะฉันไม่อยากให้ใครมาดูถูก และนอกจากฉันจะต้องดูแลความสะอาดเรียบร้อยของบ้าน ฉันก็ต้องดูแลตัวเอง เพราะกลัวว่าเขาเนี่ยจะไปมีเมียน้อยอีก เนี่ยกลูต้าไฮยาเนี่ยช่วยฉันได้ ยิ่งทาก็ยิ่งสวย ฮ่า
ได้ ถ้าคุณพูดขนาดเนี้ยคุณก็ออกไปทำงานแทนผมเลยดิ
ได้ ฉันก็เบื่อเต็มทีที่ต้องมายืนแบมือของเงินคนอย่างคุณน่ะ งั้นคุณก็ช่วยเลี้ยงลูกทำงานบ้านทำกับข้าวดูแลลูกด้วยนะ แล้วคุณจะรู้ว่าความเหน็ดเหนื่อยของผู้หญิงอ่ะมันเป็นยังไง งั้นเริ่มวันนี้เลย คุณอยู่บ้าน ฉันไปทำงานละ
นี่ผมไม่ยังเนี่ย ครับครับ ไอ้นม นี่ยังเน้น หม่ำเน้นยังครับเนี่ย เอาเน้นไหม รอชงเน้นแป๊บนึงนะ ไม่ได้อีก โอ้ไม่มีใครช่วยลูก ไงวะนะ น้ำ สีอ่อนนะ เต็มขวดอะ น้ำ ล้างจานอยู่ค่ะลูก เอาอะไรคะ โอ้ยแป๊บนึงลูก
ในที่สุดเมื่อเขาได้ลองทำหน้าที่ที่ฉันทำบ้าง เขาก็เข้าใจรสชาติของความเหน็ดเหนื่อยของการอยู่ที่บ้านเหมือนกัน เป็นไงล่ะทีนี้ หลังจากนั้นสามีของฉันเนี่ยเขาก็ขอกลับไปทำงานเหมือนเดิม และให้ฉันเนี่ยดูแลลูกอยู่ที่บ้านเหมือนเดิม ฮ่า แบบนี้ก็ค่อยสบายใจหน่อย สำหรับคู่ไหนที่ยังทะเลาะกันเรื่องนี้ ก็ลองสลับกันดูนะคะ จะได้รู้ว่าเป็นผู้หญิงอย่างเราเนี่ยก็เหนื่อยเหมือนกัน อ๋อ ส่วนในมือที่ถืออยู่เนี่ย <laughs> คือกูต้าแม็กซ์บอกเลยกินแล้วสวยขึ้นผัวรักผัวหลงแน่นอน อย่าปล่อยให้ผู้ชายเนี่ยมาดูถูกผู้หญิงอย่างเรานะคะ นอกจากเราจะเลี้ยงลูกอยู่บ้านแล้วเนี่ยเราก็สามารถออกไปทำงานหาเงินได้เหมือนกัน ในที่สุดสามีฉันก็เข้าใจละ และสามีของพวกคุณล่ะ เข้าใจความเหน็ดเหนื่อยของพวกเราหรือยัง สู้ต่อไปค่ะ